แหลงสักหิด สะกิดข่าว
นโยบายกระทรวงสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตามแผนบริการเร่งรัดควิกวินหนึ่งร้อยวันจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องเศร้าหน่อยมีข่าวข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบายรัฐแผนปฏิบัติการเร่งรัดควิกวินหนึ่งร้อยวันของกระทรวงสาธารณสุข สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในส่วนนโยบายด้านยาเสพติดนะขอให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขับเคลื่อนแล้วก็ร่วมงานด้านการป้องกันบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการทางจิตเวชจากยาเสพติดที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อเหตุความรุนแรงเพื่อลดความรุนแรงและก็ความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาผู้ที่มีอาการทางจิตเวชจากยาเสพติดโดยกำหนดให้เป็นความสำคัญเร่งด่วนของจังหวัดหลังจากนั้นเนี่ยนะเขาก็ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำกับติดตามผลการดำเนินงานควิกวินหนึ่งร้อยวันประเด็นสุขภาพจิตแล้วก็ยาเสพติดโดยดำเนินการจัดตั้งมินิธัญญารักษ์อย่างน้อยหนึ่งจังหวัดหนึ่งแห่งการจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชและก็ยาเสพติดในโรงพยาบาลศูนย์และก็โรงพยาบาลทั่วไปให้ครอบคลุมภายในจังหวัดแล้วก็จัดตั้งกลุ่มงานจิตเวชแล้วก็ยาเสพติดในโรงพยาบาลชุมชนให้ครอบคลุมทุกแห่งนี่ก็เป็นกลไกอำนวยการขับเคลื่อนงานด้านบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในระดับจังหวัดโดยบูรณาการการดำเนินงานรวมกับห้าภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฝ่ายความมั่นคงทหารและก็กอรมนจังหวัดแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งนี้เนี่ยนะก็อาจบูรณาการร่วมกับคณะทำงานบูรณาการคัดกรองบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพและการฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นรองประธานให้มีการกำกับติดตามสร้างการเพื่อจะได้พัฒนาระบบบริการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแล้วก็ลดอันตรายจากการใช้ยาแล้วก็สารเสพติดให้ครอบคลุมผู้ป่วยทุกกลุ่มแล้วก็สามารถดูแลผู้ป่วยยาเสพติดโดยเบ็ดเสร็จภายในระดับจังหวัดแล้วก็ภายในเขตสุขภาพนั่นแหละจ้าจะได้เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้มีกลไกระดับอำเภอโดยบูรณาการการดำเนินงานด้านการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนโดยมีนายอำเภอผู้กำกับการสถานีตำรวจสาธารณสุขอำเภอและการหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดโดยการมีส่วนรวมของชุมชนซึ่งก็มีนายอำเภอเป็นประธานและก็สาธารณสุขอำเภอเป็นเลขานุการนั่นแหละจ้าซึ่งต้องบอกนะว่าโครงการนี้เนี่ยก็ช่วยจัดระบบการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดภายในจังหวัดโดยเขาคัดกรองผู้เสพผู้ชายผู้ติดตามแบบคัดกรองและก็มีการส่งต่อผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติดเพื่อเข้ารับการบำบัดรักษากระทรวงสาธารณสุขแล้วก็แบ่งรับความรุนแรงตามอาการโดยใช้แบบประเมินการประเมินพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสี่ระดับก็คือสีแดงสีส้มสีเหลืองและก็สีเขียวสามารถดำเนินการส่งต่อเพื่อเข้ารับการบำบัดและก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดนั่นแหละจ้า ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะเขาก็ได้มีการจัดตั้งมินิธัญญารักษ์ดูแลผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็ยาเสพติดทุกจังหวัดแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเปิดบริการไปแล้วจำนวน สี่สิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก โรงพยาบาล แล้วก็มีการจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชทุกจังหวัด เปิดให้บริการครบ เจ็ดสิบหก จังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่ง ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีแดง แล้วก็เปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานู่นเลยจ้านอกเหนือจากนี้การจัดตั้งกลุ่มงานจิตเวชแล้วก็ยาเสพติดก็ครอบคลุมทุกอำเภอ มีการอนุมัติแล้ว หกร้อยยี่สิบหก แห่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะก็เป็นความคืบหน้าของนโยบายกระทรวงสาธารณสุขที่เขาต้องการคืนคนสู่สังคมอย่างปลอดภัย ในส่วนของด้านการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตามนโยบายควิกวินหนึ่งร้อยวันนั่นแหละจ้า บ๊ายบาย